เชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับ
ครับครับเชิญครับ
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร
ไม่ใช่ โลกวิ โล โหติธรรม โลกุ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจุดจุดเทียน เดี๋ยว ต้อง หน่อยดีไหมไหว้พระหน่อยดีไหม ถุงมีใช่ไหมครับ อิมินาสกาเลนะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูช
ต้อง ลดตัดออกไปนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามนโยบายของ ศูนย์ควบคุมโรคนะครับ พวกเราชาวเทศบาล ทองผาภูมิและเทศบาลตำบลท่าขนุนนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านนายก ท่านก็ได้มาร่วมประเพณีในวันนี้เทศบาลตำบลทองผาภูมิก็ป้องกันทุกปีนะครับ ในปีนี้เราต้อง
ท่าขนุนนะครับกับเทศบาลตำบลทองผาภูมิ นะครับไม่ว่าจะเรื่อง เอ่อเรื่องวัดนะครับเรื่อง การจัดเก็บขยะแม้กระทั่งเรื่อง
สามคนนะครับไปเดินตลาดได้มาหมื่นกว่าบาทครับ
ในทานตรงนี้อีก หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบบาทครับ เอาพวกเราสาธุด้วย
ใจ ท่านตำบลท่าขนุน แล้วก็โยมสมใจมาโนชและสาธุชนชาว ทองผาภูมิเนาะใจอนุโมทนาบุญทุกๆท่าน เนาะ ตอนนี้ โรคภัยไข้เจ็บ อะไรต่างๆปรารภกับโยมสมใจมาโนช ว่า เราอยากจะให้ ก็ขอจงทำสำเร็จขอจงทำสำเร็จขอจงทำสำเร็จ และพรรคภปรกาญจนธรรมพิทักษ์ จะปกป้องพวกเราชาวทองผาภูมิ นะและประชาชนทั่วประเทศ เพราะที่เห็น